วันเสาร์ที่ยี่สิบมิถุนาเอ้ยไม่ใช่ มีนาสองพันยี่สิบเอ็ด ฟันก็หักโอ้ให้ตายเถอะจอร์จ มันก็มองแต่ฝั่งนี้มองอะไรอ่ะฮะ มองเห็นอะไร เห็นอะไรฝั่งนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย เออก็ไม่เห็นมีอะไร ผมยาวมากเลย โอ้ย ดูผมดิ เน้นขี่ยา อ้าว ไอ้นี่ก็ไม่ชอบมองกล้องอีก <coughs> อืม มึงดูกับข้าวดิแม่มึงทำดิ อุตส่าห์ไปลำบากมาทั้งวันเนี่ยฮะ ดูดิเพื่ออะไร ดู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  แค่หอยตัวเล็กนิดเดียวหืม ยังไม่ครึ่งเลย ไม่มีใครกินหรอกเนี่ย ในครอบครัวก็มีแต่มันกินคนเดียว อ้าว เห็นหนูเห็นไหมลูกเห็นเห็นแม่ไหม เห็นแม่ทำไม่ใช่มองพ่อดิมองลูกมองมองมองแม่ดิ ดูดิ เออ เนี่ยดูแม่มันทำอะไร ไร้สาระมากเลย
ไม่เอาห้ามึงมาสัตมาสัตมาหามาห้าเป่าห้า
ไปลูกเราไปกัน ไปไหนกันดีไปซื้อขนม ซื้อขนมกันไหม อยากกินขนมไหม อยากกินขนมไหม โอ้ยอยากกินขนมมาเปล่า ผมก็ว่า มองอะไรไม่เห็นเลย โอเคเห็นชัดเจนคราวนี้ มองกล้องของบังหน่อยลูก เฮ้ย มองฝั่งนี้ มองมา มองอะไร มองไก่อะ มันมองแต่ไก่ มองไก่อะลูก เหยาะเอียน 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 เหยาะเอียนหนูกุ๊ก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  ดูมองใหญ่เลยไก่อะ มองไก่ใหญ่เลย ดู โอ้โห ไม่เคยเห็นไก่หรือไง ฮะฮะ เคยเห็นไก่ไหม อะไร มองใหญ่เลยมันชอบเว้ย ไม่เคยเห็นเกิดเกิดมาจากท้องแม่ไม่เคยเห็นไก่ <laughs> ตลกตลก เด็กบ้าอะไรไม่เคยเห็นไก่ มองไก่อยู่นั่นแหละเจ้ามึงไม่เคยเห็นนะฮะ ไก่บ้านเรามีเยอะแยะ นู่นนู่นไปดูตัวนู้นไหมตัวนู้นใหญ่กว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นตัวนี้ไหมเห็นไหมมีลูกด้วย มีแม่ไก่หนึ่งตัวลูกไก่สามตัว โอ้ไปแล้ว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 เออจะดูต่อไหม เนี่ยแน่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 ดูต่อต้องจ่ายมาห้าสิบ ถ้าดูต่อต้องจ่ายมาห้าสิบไม่ให้ดูแล้วไม่ให้ดูแล้วปิดปิดตาปิดตา จ่ายมาห้าสิบจ่ายมาห้าสิบบาท <laughs> ทรมานลูก ไง อ่ะมองตรงนี้ก็ได้ เบิ่งนะโอ๊ยทางนี้ อ่ะมองใหญ่มองใหญ่ไม่เคยเห็น เมื่อกี้มันก็เคยเห็นแล้วนี่หว่า ไก่ตัวเดิมด้วยนะ เอา เฮ้ยมึงก็โชว์อะไรบ้างเดี๋ยวอุตส่าห์เข้ากล้องเนี่ยอ่ะอีกไก่บ้า อีกไก่ง่าวนี่ก็สามตัวเหมือนกันลูก อ้าวจะหนีกูไปเพื่ออะไรเนี่ย ฮะนู่นนู่นนู่นโอ้โหเจออาหารชั้นเลิศนะครับผม แล้ว แล้วมันก็หาอีกได้กินไหม วันนี้กินอิ่มไหมไปสัมภาษณ์ไก่หน่อยไหม สวัสดีครับคุณไก่ วันนี้คุณรับประทานอาหารอิ่มหรือเปล่าครับ คุณหาอาหารเพียงพอต่อการเลี้ยงชีพของคุณวันนี้หรือไม่ ไปแล้วไปแล้วไม่มองแล้ว ไม่มองอีสอนแล้วไปแล้วไปแล้วเฮาเข้าไปบ่ได้เด้อ เออ ง่วงนอนเหรอง่วงนอนเหรอลูก อืม ง่วงนอนเหรอเอาอีก อี แล้วหาอะไรอ่ะ มองหาอะไรอีกอ่ะ มองหาอะไรก็ไม่รู้ อืม เค็มเลยใช่ไหมพ่อยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> นี่ไงนมพ่อก็มีเนี่ย กินนมพ่อก็ได้นะลูก อ้าวอ้าวมันจะดิ้นจะออกมาแล้วเว้ยมึงเดินได้ที่ไหนล่ะ เดินก็ยังเดินไม่เป็นแน่ยังกระดุกกระดิกอยากจะออกไม่ <laughs> ทำซ่านะซ่านักเหรอเราอ่ะอะ ซ่ามากเลยเหรอ ฮะหนูซ่ามากเลยเหรอ หนูไม่ใช่โค้กนะลูกอย่าซ่านะลูก ชูชูซาซา โอ้โหไม่น่าเชื่อแป๊บเดียวเองเวลาผ่านไปหกนาทีแล้วนู่นนู่นไก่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 กินอะไรอะลูก มานู่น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  เห็นไหม เห็นไหม เห็นไก่ไหม นั่นแน่เห็นไก่แล้ว อยากจะออกไปเล่น มึงยังเดินไม่ได้ มึงออกไปเล่นไม่ได้ ไม่มึงเดินได้ก่อน ถ้าเดินได้นี่มันจะ ขนาดไหนเนี่ยฮะ มันจะซนขนาดไหนเนี่ย ก็นี่ขนาดแบบ ยังแค่ยังคานไม่ได้เลยนะ คือแบบดิ้นไปดิ้นมางอแงโอ้โหสารพัดอย่างเลย นี่ถ้าโอ้โหในอนาคตนี่เดินได้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็ต้องไปตามกลับมาตามกลับมาต้องคล้องโซ่แล้วมั้งเนี่ย กูว่าน่าจะจริงนะ โอ้หิวข้าวอ่ะ มื้อกลางวันกินข้าวนิดเดียวเอง กินกินไปแค่สี่ชาม ใหญ่ๆ เน้นๆ ไม่อิ่ม เอาละ นอนได้แล้วลูกโอ้ยอย่าอย่าดูอะไร จะดูอะไรอีกหรือ ไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะครับผม เอา เอาอยากจะกระโดดลงไปเหรอ กระโดดลงไปเลย กระโดดลงไปเลยครับ อ่าเด่นเด่นเด่น <coughs> ไม่เห็น ไม่มอง จะมองแต่ไก่อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ดูแต่ไก่ ไก่มันกินไม่ได้หรอก หนูยังไม่มีฟันเลย ฟันหนูยังไม่ออก นี่อายุมันก็เพิ่งสี่เดือนกว่าเองเนี่ย มันจะเดินได้ยังไงเราอีบ้า ท้องฟ้า สดใส อะไร เป็นอะไรอะเราอะฮะ เป็นอะไร อ๋อ ง่วงนอนเหรอ มา เดี๋ยวพ่อกล่อมให้หนูนอนเองเด้อ โอเค เดี๋ยวขอพาลูกนอนก่อนนะครับ